ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
หลักฐานที่แสดงถึงสายสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนชาวสยามคนแรกของโรงเรียน ผู้ที่ต่อมาทรงเป็นพระมหากษัตริย์กับวิทยาลัยอีตันยังคงแจ่มชัดแม้วันเวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน พุทธศักราช 2471 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในฐานะศิษย์เก่าพระราชทานพระราชทรัพย์ 2,000 ปอนด์เพื่อแสดงความขอบคุณและระลึกถึงวิทยาลัยอีตัน ผู้บริหารวิทยาลัยนำเงินจำนวนนั้นมาใช้ปรับปรุงพื้นที่ของวิทยาลัยและจัดสรรพื้นที่บริเวณหนึ่งให้เป็นอนุสรณ์ถวายพระเกียรติยศแด่พระมหากษัตริย์แห่งสยามและให้ชื่อว่า King of Siam's Garden หรือสวนแห่งกษัตริย์สยาม
Well, it was not, there were not the trees in the middle that you see behind me, the cherry trees, and they put a little bit of hedge here behind and new plants, cleared away sort of old shrubbery, shrubs, and had much more planting of more beautiful plants. So it's been done by a famous gardener who has won prizes for his gardens, who is an alumnus of the school as well, I'm glad to say. So it has more interesting plants and a better design now.
อีก 6 ปีต่อมาคือเมื่อพุทธศักราช 2477 ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปรักษาพระเนตรที่อังกฤษ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมสวนนี้พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี จนกระทั่งเมื่อพุทธศักราช 2540 ทางวิทยาลัยได้ปรับปรุงสวนนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยคงรูปแบบโครงสร้างหลักให้เป็นเช่นเดียวกับเมื่อคราวที่พระมหากษัตริย์แห่งสยามเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชม และยังคงรักษาสภาพนั้นมาจนปัจจุบัน